น่าจะได้
คือต้องต้องบอกอย่างหนึ่งคือเราไม่เคยออกแบบกระบะเราทำแต่รถรถยนต์ส่วนมากนะมันก็เป็นแรงกดดันที่อยากทำมันขึ้นมาให้มันสวยอะนะด้วยจรรยาบรรณของของของที่นี่อยู่แล้วเนี่ย คือพยายามทำอะไรก็ได้แบบอย่าไปเหมือนใครในโลกเขาอะ
อ่าครับจากที่คลิปที่แล้วที่เอารถไปทำเบรกมาวันนั้นน้องเอิญไม่ได้ไปด้วย
ใช่
วันนี้ก็เลยจะพาเอิญมาดูว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ step ต่อไปของการทำ Revo เนี่ย เราทำที่อะไรกันต่อก็เลยเดี๋ยวพามาดูครับวันนี้ว่าชุดโป่ง ตอนเนี้ยทำไปได้น่าจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ว่าเขาต้องทำออกมาแบบสุดสุดมากๆอ่ะทุกคันที่เคยเห็นนะเขาสุดทุกรุ่นจริงๆ
อ่าฮะโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่า karnfiber จะทำรถเราออกมาเป็นทรงไหน มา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 ถึงแล้วนี่นักการครับคนที่ เราส่งรถมาให้ เขาจัดการให้สร้างความอลังให้กับ Revo Z Edition ของเรา
ไหนไหนโชว์หน่อยพี่
นี่ดู อันนี้นี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ก็ประมาณเกือบห้าสิบเพราะว่ามันเสร็จไปแถบหนึ่ง
อ่าฮะไม่น่าห้าสิบนะนะฝากระโปรงอีก
เออใช่ ก็นิดนึงนะครับกว่าจะคิด ไอ้นี่มันก็ เปลี่ยนหลายแบบเหมือนกัน
ถามคอนเซปต์ก่อนเดี๋ยวพี่นุ๊ก
คอนเซปต์เลยนะ จากที่ได้โจทย์จาก ผมกับพี่อาไปว่าต้องการให้มันเป็นโป่งที่ใหญ่กว่าโป่งเดิมของ Z เนี่ย น้ามองยังไงถึงเอาออกมาท่านี้เหรอวะแม่ง น่าจะได้
คือคือต้องต้องบอกอย่างหนึ่งคือเราไม่เคยออกแบบกระบะ เราทำแต่รถรถยนต์ส่วนมากนะมันก็เป็นแรงกดดันที่อยากทำมันขึ้นมาให้มันสวยอะนะก็
อือฮึ
เพิ่งเคยเห็นรถตัวจริงเนี่ยมันก็เลยมามองเส้นสายของมัน
ครับ
มันเลยทำให้เราต้องคิดว่าเส้น คือสำคัญการออกแบบมันมาจากเส้นสายที่รถยนต์เขาออกแบบมาก่อนอยู่แล้ว
เป็นไงเฉียบคมไม่ใช่มามั่วๆ
อ่า ใช่ไม่ใช่ว่ามีสักแต่ว่ามีอันนู้นอันนี้เอามาโปะอย่างเงี้ยมันก็เร็วไงแต่ของเรามันอันนี้มันคือเริ่มเริ่มจินตนาการจากไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เดินวนอยู่หลายรอบหลายวันเหมือนกันว่า จะเอาเส้นไหนไปหาเส้นไหนจากโจทย์ที่ตั้งมา
นี่อย่างง่ายๆเลยถ้าพูดถึงเรื่องเส้นสายอย่างที่น้าพูดเมื่อกี้
อ่า
ดูอย่างง่ายว่าเราคงอะไรไว้ เราคงความเป็น Z Edition ไว้ด้วยไอ้ตรงเนี้ยที่เขายังมีอยู่
อ่าอันนี้โจทย์
ซึ่งโจทย์มันคือโคตรยาก
อ่าโคตรยากตอนแรกจะเอาออกไงแต่
ตอนแรกถ้าเอาออกปุ๊บอะมันทำเป็นอะไรก็ได้
หมูอ่า
อ่าฮะแต่ว่าเราอะอยากให้มันยังคงอยู่ว่าเนี่ยคือ Z Edition นะมันก็เลยต้องทำให้ชิ้นพวกเนี้ย รับกับอันนี้ให้หมด
ใช่
ใช่ไหมนะ
ใช่ครับ
นี่ยังไงกูเก่งปะล่ะ <laughs> เปล่ากูมาบ่อย
<laughs>
ไม่ลุงอันนี้อันนี้คือลุงคิดเองเลยปะที่แบบมันจะออกมาอย่างเงี้ย
คือคือคือคิดเองนะคือเราด้วยด้วยจรรยาบรรณด้วยจรรยาบรรณของของของที่นี่อยู่แล้วเนี่ย คือพยายามทำอะไรก็ได้แบบอย่าไปเหมือนใครในโลกเขาอะ
อือฮึ
อ๋อแสดงแสดงว่าชุดแต่งนี้ก็จะมีชุดแต่งเดียวใช่ไหมนะ
ก็ก็เป็นคนเดียวในโลกเพราะมีการคนเดียวในโลกอยู่แล้วอ่าเพราะฉะนั้น
ใช่ แล้วก็ทำแค่ชุดเดียวในโลกแต่ถ้าเกิด
อ่า
ถ้าเกิดใครอยากซื้อนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ก็ต้องเออต้องถามทางนี้เขาแต่ หลังจากที่ระหว่างทำก็มีโพสต์โพสต์ไปบ้างก็มีคนสนใจเยอะเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่า
<laughs> อ่า
มันเป็นแรงกดดันอย่างหนึ่งที่เราอยากทำกระบะเพราะว่าบนถนนมันไม่ค่อยมี
อือฮึ
อ่าแล้วส่วนมากถ้ามันจะมีมันก็มันก็เป็นการซื้อจากของนอกที่เขาเคยทำอ่ะแต่เอามาใส่แต่เพียงแต่ว่ามันคนละรุ่น
อือฮึ
ถึงต่อให้มันมีรุ่นที่มันมีขายอ่ะเราเอามาใส่มันก็ต้องเอามาตัดมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่า
อ่ามาให้เข้ากับของที่เป็นรุ่นนี้อีก
ใช่ให้เข้ากับไอ้คอนเซปต์ไฟกระจังอะไรพวกนี้เราก็เลยคิดว่า คิดใหม่ดีกว่า
เอาตรงๆเลยว่าไอ้พอเราแก้กันไปแก้กันมาเนี่ยสี่ห้ารอบเนี่ยมันมาจบที่พวกอย่างนี้ได้เพราะอะไรนะ
คือพูดตรงๆเลยนะทั้งคันเลยอ่ะ
อือฮึ
ไม่มีอยู่ในหัวเว้ยคือคือเราด้นสด
อ่าฮะนี่แล้วพิเศษตรงนี้อีก พวกชิ้นที่เป็นดำๆเนี่ยจริงๆมัน add-on นะเราสามารถเปลี่ยนเป็นคาร์บอน
อ่า มัน
หรือเราอยากจะเจาะใส่ตะแกรง
ใช่
ทุกอย่างเปลี่ยนได้หมด
คำนวณไว้ให้หมดแล้ว
มันสามารถถอดออกมาถอดเข้าถอดออกเปลี่ยนได้เลย
อ่าถอดออกมาเปลี่ยนได้ครับ
นะโป่งหลังนี่ถามตรงๆแม่งกี่เมตรวะนะ <laughs> ไม่ไม่ต้องนับกันเป็นมิลเหมือนญี่ปุ่นแล้ว เรานับกันเป็นเมตรเลยดีกว่ามั้ง
สามสิบเซน
สามสิบสี่สิบอ๋อเพราะว่า Z Edition เขาจะมีโป่งมาอยู่แล้ว
ใช่ เราออกจากเขาอยู่ประมาณสามสิบ แต่ถามว่า
อืม
คันอื่นล้อ
มันก็คงไม่ได้มาเท่านี้
เราไม่รู้นะอันนี้คือทางทาง อี ซี ยู สั่งล้อมาก็ special จริงๆอ่ะ
เนี่ยต้องบอกว่าล้อหน้าหลังเราอะครับ custom ขึ้นมาคือให้ W Work ที่ไทยอะครับทางพี่ออส W Work เนี่ย ก็สั่งไปที่ญี่ปุ่นให้ว่า เราจะมาใส่ล้อกับรถอะไรเราต้องส่งแบบไปให้เขาดูนะแบบที่เรา draft กันแบบแรกอะ
ใช่ใช่
แล้วทางญี่ปุ่นก็อ๋อโอเคได้ออฟแม่งต้องประมาณนี้เลยไปสุดครับก็อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า
อืม
ใกล้ที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สุดแล้วในตอนนี้ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเนี้ยครับเราก็จะเอาไป อันดับแรกคือไปจัดทรงโหลด ลอง spacer เอ้ยเขาเรียกอะแดปเตอร์ใช่ไหมครับอ่าฮะพอมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปใส่ rack หลังคาใส่ไฟเพิ่มอีกนิดหน่อยเบาะเบอะก็ว่ากันไปเราเตรียมไว้หมดแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะทำก็คือ wrap สติกเกอร์ครับก็คือเดี๋ยวจะเปลี่ยนสีให้มันดูดุๆไปเลย อืมเพราะตอนแรกคิดแล้วว่าจะทำสีแต่ก็ wrap ดีกว่ามันง่ายกว่าเพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนได้เพื่อเผื่อเราไม่ชอบเผื่ออะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อเปลี่ยน step อีกอ่าฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักการครับ
ครับครับ
ยังไงฝากนักการฝาก
ได้
ผลงานหน่อยครับช่องเชิง
ก็ ต้องขอบคุณทาง ดุ๊กด้วยนะฮะกับทาง ecushop หรือว่าเฮียอ้านะครับที่ที่ให้โอกาสผมอ่ะได้ได้โชว์ฝีมือในการทำรถ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างหนึ่งก็คือ มันก็อย่างหนึ่งก็คือเก็บกดในการแต่งกระบะมานาน
โอ้ยต้องถ้าได้ยินวันที่โทรหานักการวันแรกนะว่าเฮ้ยนะผมอยากทำ revo นะบอกมึงเอารถมาเลยยี่กูรอมานานแล้ว
คือคือเป็นเป็นเป็นคันที่สองในรอบแบบ ประกอบอาชีพนี้มา ยี่สิบ กว่าปีก็ ก็ได้ทำคันที่สองแล้วก็เก็บกด
ที่เป็นกระบะเนี่ยเหรอนะอืม
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราก็ทำการบ้านมาพอสมควรแต่ถามว่าสิ่งที่ดีใจก็คือรูปที่ทำให้ดูตอนแรกมันไม่เหมือนเลยมันมันมันก็จะเป็นอุสโลบายอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราไปทำอะไรตามรูปหรือตามใน Google เนี่ย
อือฮึ
เรา Photoshop ย้ายไปย้ายมาก็จริงแต่สุดท้ายผมคิดว่าผมเอาชนะงานมันด้วยสมองผมที่ด้นด้นด้วยมือสดอีกอย่างหนึ่งก็ต้องขอบคุณทีมงานผมด้วย เรามีกันแค่ไม่กี่คนแต่ว่าเราก็ทำงานอาจจะช้าบ้าง แต่ก็ทำเวลาตามกำหนดแต่ผลงานที่ออกมาด้วยระยะเวลาอันสั้นน่ะ ผมถือว่าผม happy ก็อาจจะ ติชมได้นะฮะแต่ว่า เราก็จะพยายามพัฒนาในการทำรถ ปิกอัพของเราต่อไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีโอกาสหรือมี ลูกค้าที่สนใจจะให้เราทำนะฮะ
ติดต่อได้ที่ไหนนะ
ติดต่อผม ที่ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หก หก ห้า ศูนย์ สี่นะฮะหรือ ไอ ดี ไลน์ นะฮะ เค เอ อาร์ เอ็น เค หก ห้า ศูนย์ สี่ Facebook นะฮะ karnfiber เค เอ อาร์ เอ็น เอฟ ไอ บี อี อาร์ นะฮะหรือว่า ไอ จี หรือว่ากด Google หรือว่า
TikTok อีกตอนนี้เห็นกระจุยกระจายเลยนี่
TikTok
<laughs> ดาว TikTok อยู่ตอนนี้เป็นดาว
เกือบแล้ว
TikTok อยู่
เขาเล่น อินเทน อินเทน
<laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าคันนี้จะไปทำอะไรต่อก็คือจะเป็นเรื่องของช่วงล่างเนี่ยแหละแล้วเดี๋ยวให้ใส่เบาะแล้วเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก็ wrap ก็จบแล้วครับ